สวัสดีครับ บริษัท UV Solar Power หรือว่า Max Solar Cell นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่รีสอร์ทส่วนตัวนะครับ ขนาด 6 ห้องนะครับ พร้อมสระว่ายน้ำ วันนี้จะมาโชว์นะครับ แล้วก็มาแสดงให้ดูว่างานที่เราทำเป็นยังไงนะครับ ชุดนี้นะครับ จะเห็นเป็นเหมือนคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ข้างบนนะครับ นี่เป็นเครื่องทำความร้อนนะครับสำหรับสระว่ายน้ำขนาด 100,000 ลิตร เห็นไหมครับ ตัวเครื่องจะทำการดูดน้ำจากสระขึ้นมานะครับทำการเปลี่ยนสถานะจากน้ำเย็นนะครับ ให้เป็นน้ำร้อนเสร็จแล้วนะครับ ปล่อยกลับไปในสระนะครับ อุณหภูมิของสระก็สามารถที่จะตั้งได้ตามค่าความร้อนของเครื่องนะครับ ว่าอยากได้เครื่องความร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่เราเดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับ ว่าที่รีสอร์ทตรงนี้มีอะไรที่เราทำไปแล้วอีก ตรงนี้จะเป็นเครื่องพ่นหมอกนะครับ เห็นโครงเหล็กสีขาวๆไหมครับ เครื่องพ่นหมอกนะครับ ก็คือในกรณีที่ทางเจ้าของนะครับ อยากจะเปิดให้รีสอร์ทเป็นหมอกนะครับ เครื่องพ่นหมอกตัวนี้จะทำงานนะครับ แล้วก็จะพ่นหมอกให้ทั้งรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทหมอกเลยนะครับ เรามาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องคาราโอเกะ ห้องคาราโอเกะเป็นคาราโอเกะส่วนตัวนะครับ ไว้สำหรับร้องเพลงนะครับ เด็กเล่น ตรงนี้จะมีแอร์ทั้งหมด 3 ตัว ขนาด 24,000 BTU แอร์เป็น fixed speed นะครับทำไมถึงต้องใช้ fixed speed เพราะว่านะครับลูกค้าบอกว่าแอร์ในระบบอินเวอร์เตอร์ความเย็นมันไม่ฉ่ำพอนะครับ สู้ fixed speed ไม่ได้ ก็เลยใช้แอร์เป็นระบบ fixed speed ตัวนี้เป็นใช้ระบบแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับไม่ขอโทษทีครับไม่ใช่แอร์อินเวอร์เตอร์เป็นตัวอินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับแอร์ระบบ fixed speed นะครับ เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์ขนาด 3.5 กิโลวัตต์นะครับ ทั้งหมด 3 ตัวแอร์3ตัวนะครับ อยู่ข้างนอก ติดตั้งไว้ข้างนอกอินเวอร์เตอร์ก็วางไว้นะครับ ทั้งหมด 3 ตัว เราแยกเลยนะครับ ตัวใครตัวมัน นี่เป็นห้องคาราโอเกะ เราไปดูมาแล้วนะครับ ก็มีสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำห้องคาราโอเกะ เดี๋ยวมาดูระบบ vacuum ของน้ำนะครับ ของสระว่ายน้ำ 10%ของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ 90%จะใช้ไฟจากโซล่าเซลล์ทั้งหมด เฉพาะตอนกลางวันนะครับ ระบบ vacuum นะครับ จะเป็นการสูบน้ำโดยใช้ปั๊มน้ำขนาด 2 แรงม้านะครับ ทั้งหมด 1 2 ตัวนะครับ พร้อมระบบอัตโนมัติทั้งหมด ทีนี้นะครับ ไฟที่จะจ่ายสำหรับ vacuum ก็จะเป็นระบบ on grid นะครับ ขนาด 10 กิโลตัวนี้เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์ 2 ตัวนะครับ เพราะว่าไฟที่รีสอร์ทตัวนี้เป็นไฟแบบ single phase นะครับทีนี้ single phase เขามีนะครับเขามีหม้อแปลงของเขาเองนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ overload นะครับ ที่จะใช้งานเกินพิกัดกำลัง ก็เป็นระบบ Zero Export นะครับ 504 นะครับ นี่ผลิตอยู่เท่าไหร่ เป็นระบบ Zero Export ทั้งคู่นะครับ ใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ระบบพ่นหมอก อันนี้เป็นระบบพ่นหมอกนะครับ รีสอร์ทจะมีระบบพ่นหมอกทั้งหมด 3 จุดนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาของรีสอร์ทแล้วก็ด้านหลัง นี่เป็นระบบพ่นหมอก ระบบพ่นหมอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ไปใช้เป็นระบบมอเตอร์ไดอะแฟรมนะครับ DC 24 โวลต์นะครับ แล้วก็เอาโซล่าร์เซลล์มาขับแทน ของเดิมมันเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ มาดูนะครับ ข้างในมีรีสอร์ททั้งหมด 6 ห้องนะครับ แต่ละห้องของรีสอร์ทแล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์นะครับไฮบริด 3.5 กิโล จ่ายให้รีสอร์ทหนึ่งห้องไปเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าตัวรีสอร์ททั้งหมด 6 ห้องนะครับ ก็ใช้อินเวอร์เตอร์ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ใช้แผง 6 แผ่นนะครับ แต่ละรีสอร์ท ตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องของแอร์นะครับ ตู้เย็นนะครับ ไมโครเวฟ พัดลม แล้วก็หลอดไฟต่างๆ ที่ใช้งานในรีสอร์ทนะครับ ประหยัดไฟ 100% นะครับ ตอนกลางวัน 100% นะครับ พูดได้เลยว่า 100% สนใจสอบถามได้นะครับ ระบบโซล่าร์เซลล์นะครับ หรือว่าการออกแบบระบบไฟฟ้าเพื่อที่จะรองรับกับการใช้งานโซล่าร์เซลล์นะครับ ที่บริษัท UV Solar Power หรือว่า Max Solar Cell อรัญประเทศนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 088 572 1212 นะ ติดต่อมาได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Well, I'm on the way, the sun cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm.
Listening to DJ Duffy Remix.
Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I